สวัสดีครับ ผมบอยครับที่ปรึกษาการขายรถยนต์ฟอร์ดครับอยู่ที่ฟอร์ดสาขาพระประแดงนะครับรหัสพนักงานนะครับ ศูนย์ ศูนย์ สอง หนึ่ง เจ็ด สอง สาม แปด แปด นะครับวันนี้นะครับบอยนำรถยนต์ Ford Ranger รุ่นสปอร์ต สี่คูณสี่ นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับต้องบอกว่าคันนี้บอยจัดการแต่งแบบออฟโรดนะครับถ้าใครกำลังมองหารถ สี่คูณสี่ แล้วอยากแต่งแบบนี้นะติดต่อบอยได้เลยนะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด หก สาม สอง สาม สอง ห้า หนึ่ง แปด นะครับหรือว่า add ไอ ดี ไลน์ตาม คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ด้านบนได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวดูกันว่าคันนี้นะครับมีการตกแต่งอุปกรณ์เพิ่มเติมจะหล่อจะเท่แบบไหนนะครับเชิญรับชมได้เลยครับ เริ่มจากด้านหน้าของรถนะครับด้านบนหลังคานะครับคันนี้นะครับจะมีการติดแก๊ปไฟนะครับสไตล์ออฟโรดนะสีดวงเป็นสีเหลืองนะครับแบบที่ลูกค้าเห็นอยู่ด้านบนเลยนะแล้วก็ตัวของสกู๊ปนะครับ อ่าข้างหน้าฝากระโปรงด้านบนฝากระโปรงนะครับเป็นสกู๊ปทรงฟิตนะ ก็ใหญ่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสกู๊ปเนี่ยทำสีเทานะครับคันนี้ต้องบอกว่ารถเนี่ยเราทำการ wrap เป็นสีเทาแลมโบนะ ตัวสเกิร์ตเอ่อตัวสกู๊ปเนี่ยก็ทำเป็นสีเทานะครับพร้อมกับตัวของแถบด้านข้างแล้วก็ตัวโลโก้ตรงกลางนะที่เป็นรูปไม้เนี่ยจะทำเป็นสีแดงนะครับเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถของเรานะ นี่ แล้วก็มีติดอะคริลิกคำว่า Ranger นะครับสีดำด้านแบบนี้นะ ตัวชุด กระจังหน้านะครับเป็นชุดกระจังหน้า เอฟ โอ ดี สีดำตัดขอบสีแดงนะครับ แล้วก็ที่พิเศษที่เราแต่งเพิ่มเติมสไตล์ออฟโรดเนี่ยคือต้องบอกว่าเราเปลี่ยนกันชนหน้าเหล็กนะครับเป็นของ ที ดับเบิลยู ไอ นะครับนี่พร้อมกับตัวกันชนหน้าเหล็กเนี่ยต้องบอกว่าพิเศษคือจะมีชุด กันไฟด้านหน้า นี่ชุดป้องกันแบบสูงเลยนะเผื่อลุยนะครับเนี่ยตรงนี้จะเป็นเหล็กทั้งหมดนะครับเนี่ยชุดนี้นะนี่เผื่อใครต้องการแบบออฟโรดลุยๆหนักๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านล่างนะครับก็จะมี ตัวกันกระแทกด้านล่างนะครับเป็นของ ที ดับเบิลยู ไอ เหมือนกันครับสีแดงพร้อมกับตัวหูล่างเนี่ยจะเป็นสีแดงเหมือนกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ด้านข้างกันต่ออ้อลืมบอกครับนิดนึงตัวของกันชนหน้าเหล็กเนี่ยจะมีไฟตัดหมอกให้นะครับ อย่างฝั่งละสองข้างนะครับเป็น แอล อี ดี นะ ก็เรียกว่าถ้าไปแบบสายลุยๆนะใช้ตรงนี้เข้าไปนะรับรองว่าสว่างแน่นอนนะครับ ด้านข้างนะครับตัวสติ๊กเกอร์คำว่า Ranger นะนี่ติดเพิ่มเติมนะครับต้องบอกว่าอย่างที่บอยบอกนะครับคันนี้นะครับเป็นสีที่เรา wrap ขึ้นมานะครับเป็นสีเทาแลมโบนะ นี่นะครับเผื่อลูกค้าบอกเอ๊ะทำไมดูรถฟอร์ดไม่เป็นสีนี้เลยนะครับคันนี้บอยทำการ wrap นะครับเป็นสีเทานะครับแล้วก็ ตัวรถเนี่ยมีการเปลี่ยนปีกนกลูกหมากันโคลงครับเป็นของออปชั่นนะแล้วก็ล้อแม็กเปลี่ยนใหม่นะครับล้อแม็กเป็นของ A Vampire ขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับสียางอยู่ที่ สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับเป็นยาง mud terrain นะบอกว่าเน้นลุยเต็มๆสำหรับคันนี้นะครับยกสองนิ้วจัดทรงให้หล่อๆแบบนี้นะครับ ด้านข้างนะครับติดสติ๊กเกอร์ลูกม้านะนี่ แล้วก็จะมีตัวของอ่าเบ้ากันรอยเปิดสีดำด้านนะครับตัวของบันไดนะครับบันไดข้างนะครับเป็นบันไดข้างแบบมีไฟของ ที ดับเบิลยู ไอ เหมือนกันนะครับเป็นสีดำตัดสีแดงนะคันนี้มีติดกลับข้างเพิ่มเติมด้วยนี่กลับข้างสีดำด้านนะครับ นี่สไตล์ออฟโรดแล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะครับก็มีติดในส่วนของครอบฝาถังน้ำมันนะครับกันริ้วรอยให้กับตัวรถลูกค้าด้วยนะ ด้านบนนะครับนี่ติดในส่วนของ roll bar เหล็ก Outlander ทรงปืนคู่นะครับมีไฟหรี่ไฟเบรกนะครับก็ไฟถอยนะครับด้านบนนะนี่ แล้วก็ในส่วนของด้านท้ายนะครับไฟท้าย เรามีใบครอบในส่วนครอบไฟท้ายสีดำด้านให้นะครับแล้วก็ตัวของ กระบะท้ายนะครับติดในส่วนของโอ้โหครอบ กระบะท้าย สีดำตัดขอบสีแดงพร้อมอะคริลิกคำว่า Ranger นะครับสีดำด้านนะครับคันนี้ก็ยังมีเปลี่ยนในส่วนของ roll bar เหล็กเอ่อกันชนท้ายเหล็กนะครับพร้อมกับหูลากพร้อมตุ้มบอลด้วยนะ นี่แล้วก็มีไฟถอยด้วยโอ้โหต้องบอกว่าคันนี้แต่งให้แบบออฟโรดเต็มๆนะครับถ้า ลูกค้าท่านไหนชอบสไตล์นี้นะครับชอบแบบนี้ แต่งโหดๆลุยๆนะครับก็ สามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับบอยได้เลยนะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับย้ำอีกทีนะครับศูนย์ แปด หก สาม สอง สาม สอง ห้า หนึ่ง แปดนะครับหรือว่า add ไอ ดี ไลน์ตามเบอร์โทรได้เลยนะครับวันนี้นะครับบอยขอตัวลาไปก่อนนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับให้บอยให้ให้เป็นให้ให้กำลังใจบอยทำคลิปต่อไปนะวันนี้นะครับบอยขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีนะครับขอบคุณครับ